หนูยิ้มหนูแย้มทานอะไรคะตอนเช้านี้
เที่ยว
มีอาหารอยู่ในปากนะคะ กินอะไรคะหนูยิ้ม
กา กินฮีเรียว
กินซีเรียลรสอะไรคะ
ตัวฮีเรียว
กิน
ดาว ดาว
ดาว อร่อยไหมคะ ใส่นมใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนเช้าวันเสาร์
ไม่ คือมันถอนอยู่นี่เหรอ
ค่ะ
ไม่ข้างก็หมดแล้ว มันก็หมดแล้วค่ะ ก็หมดแล้วค่ะ หมด หมด หมดเลย
เหลือแต่นมกินนมด้วยสิ โอ้หนูแย้มยกซดเลยเหรอ ได้เหรอคะลูก ค่อยๆนะลูก หนูยิ้มยกซด
แม่เอาไปโยน นี้
เมื่อกี้เรากินอันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้กินอันนี้ ต่อไปจะกินนี้เหรอคะ
แค่นี้ก็หมูกิน
อ๋อค่ะ ป้าแม่ปุ๋ยนั่งทานข้าวกับพื้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนั่งโต๊ะเดี๋ยวกลัวหนูยิ้มหนูแย้มเขาจะตกโต๊ะ เพราะเคยมีแล้วนั่งทานข้าวอยู่ดีแล้วตกโต๊ะ
แม่จ๋า
ก็เลยนั่งทานกับพื้นเลย เลยค่ะ แบ่งครึ่งกันนะคะ แบ่งกัน ได้ไหม อย่างนี้สรุป ต่อไป ยิ้มบ้าง โอเคค่ะ มัมเลย
ต้องคุกก่อนแม่
อะไรนะคะ
ต้องคุกก่อน
ค่ะ
ยิ้มต้องคุก ก่อนมันไม่ไหว ต้องคุกก่อน ต้องคุกก่อนคุณแม่ วันหลังซื้อกลมๆแบบนี้ มาให้ลูกของอันนะ ลูกไม่ชอบแบบนี้มัน ไม่ใช่กลมๆ
<laughs> ไม่ชอบแบบนี้แล้วทานหมดเลยนะค่ะ ก็เปลี่ยนกันบ้างเนาะ วันนี้กินแบบนี้ อีกวันหนึ่งกินอีกแบบหนึ่ง อีกวันหนึ่งกินอีกแบบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
จะได้สับเปลี่ยนกันไปเนาะ มัมได้เลยค่ะ เก่งมากเลย ทานเองได้ด้วย
เป็นสีดำๆเลย
ค่ะ อู้มัมมัม
ตะกี้ยกโต๊ะ
ไม่ยกค่ะลูก เพราะว่ามันมีซีเรียลอยู่นะคะ
ไม่ดูแต่ซีเรียล
ค่ะ ทานดีๆนะคะ ทานตั้งใจนะคะ กิน